วิดีโอนี้เป็นเนื้อหาจากคอร์ส Reading Skills Boosters พัฒนาทักษะการอ่านภาษาอังกฤษให้แข็งแรง เก่งไว มั่นใจกว่าเดิม พร้อมแล้วมา Upskill ไปด้วยกันเลยค่ะ ในวิดีโอนี้เราจะมาเริ่มด้วยการเลือกว่าเราจะอ่านอะไร ให้มันเหมาะกับตัวเรากันค่ะ อันนี้เป็นคอนเซปต์หนึ่งที่อยากชวนทุกคนคุยมากก็คือเรื่องของ personalized learning personal คือเป็นส่วนตัวเนาะ personalized คือถูกทำให้มันเป็นแบบส่วนตัวส่วนบุคคลเหมาะกับฉันนะคะ แล้วก็ learning คือการเรียนรู้ค่ะ การเรียนรู้แบบนี้มันจะทำให้เราเนี่ย คือด้วยความที่คนเราเนี่ยมันเป็นคอนเซปต์ที่หมายความว่า คือคนเราเนี่ยมันเป้าหมายก็ไม่เหมือนกัน ความชอบก็ไม่เหมือนกัน ความสนใจก็ไม่เหมือนกันนะคะ พื้นฐานก็ไม่เท่ากัน ความเร็วช้าในการเรียนรู้สิ่งต่างๆ ก็ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะทำให้เราไปได้ไวในเรื่องของการเรียนรู้อะไรใหม่ๆ หรือทักษะต่างๆ มันคือการจัดวิธีการนะคะในการเรียนรู้เนี่ยให้เหมาะกับตัวเรา ทีนี้โอ้อาจจะทำแทนทุกคนไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะต้องดูกันว่า เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะได้ดูกันนะคะว่าเราจะเลือกยังไงที่เราจะฝึกอ่านให้มันเหมาะกับเรานะคะแล้วมีอะไรให้เลือกบ้าง เดี๋ยวเราจะดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะเข้าเรื่องนะคะ ต้องมีความแบบ intro ก่อนนิดนึงว่าแล้วทำไมต้องอ่านให้เก่งขึ้น เชื่อว่าหลายคนก็จะรู้สึกว่าเออมันก็เป็น สิ่งที่ดีอ่ะมีทักษะการอ่านก็อ่านเก่งขึ้นก็จะได้แบบสมมุติว่าไปต่างประเทศก็จะได้อ่านป้ายบอกทางได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือแบบเข้าใจนู่นนี่นั่นมากยิ่งขึ้น อ่านอีเมลเข้าใจมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ยิ่งดีมากขึ้นไปอีกเนี่ยมันคือการเข้าถึงข้อมูลที่กว้างกว่า เร็วกว่านะคะซึ่งมันคือข้อได้เปรียบมากๆ เราอยู่ในโลกที่มันเต็มไปด้วยข้อมูลเนาะใครที่มีข้อมูลมากกว่าแน่นอนมันก็มีความได้เปรียบในหลาย ๆ เรื่องเนาะถ้าเราทำลายกำแพงในการเข้าถึงข้อมูลแบบอีกมหาศาลเลยเนี่ยเราจะรู้เยอะกว่าคนอื่นมากขึ้น แล้วก็รู้เร็วกว่าคนอื่นอีกเยอะขึ้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นสมมติเราคิดภาพแบบง่ายๆเลย simple ก่อนเลยเนี่ยคือแค่เราเอาเป็นเรื่องที่เที่ยวเนาะพิมพ์ไปใน Google ว่าที่เที่ยวในโตเกียวคะนะลองไปพิมพ์มาดูนะคะมันจะมีประมาณ 10 ล้าน results นะคะก็คือมีคนเขียนคำว่าที่เที่ยวในโตเกียวไม่ว่าจะเป็นบทความนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าลองพิมพ์เข้าไปว่า places to go or places to visit in Tokyo ก็คือเหมือนกันนั่นแหละแต่เปลี่ยนมาเป็นภาษาอังกฤษ มีคนเขียนเรื่องนี้ไว้เนี่ย200 ล้าน search results ซึ่งนี่มันคัดออกไปด้วยนะเข้าใจว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นแบบนี่คือขนาดเป็นเรื่องเที่ยวเนาะแต่ถ้าเรื่องที่แบบมันมีผลกับชีวิตเราเป้าหมายเราการทำงานของเราเนี่ยมันมีส่วนมากๆว่าการรับรู้หรือการเข้าถึงข้อมูลได้มากกว่าเนี่ยมันทำให้เราได้เปรียบกว่าเดิม คือมีข้อมูลมากกว่าเดิมหมื่นแสนล้านเท่าเลยทีเดียวเชียวนะคะอ่ะมีวิดีโออันนึงนะคะที่เคยสัมภาษณ์พี่รวิศไว้นะคะ ที่เป็น CEO ของศรีจันทร์แล้วก็ Mission to the Moon นะคะก็พี่รวิศพูดเรื่องนี้ประเด็นนี้ไว้น่าสนใจมากๆ เดี๋ยวลองดูกันค่ะ
Of English skill, speaking, reading, writing, 99% of the knowledge in the world is English. So if you cannot Read or English, or write English, it's kind of difficult to learning new stuff. For example, like books, right? If you wait for it to be translated, maybe 2 years, way too long. So I think the English skills is extremely, extremely important.
When it
โอเคนะคะก็แปลให้ฟังคร่าวๆนะคะสำหรับใครที่อ๋อพูดเร็วมากอะไรเงี้ยนะอันเนี้ยดีมากคือนะมีโอกาสได้คุยกับพี่รวิทย์แล้วก็พี่รวิทย์ก็บอกว่าคือมันเห็นภาพชัดมากว่าคือมันไม่ใช่แค่แบบเรียนภาษาเพื่อแบบอ๋อโอเคแบบสื่อสารกับชาวต่างชาติได้อะไรเงี้ยนะนานๆทีเดินทางต่างประเทศแต่ว่ามันคือการทำให้เราอะช่วยเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้เร็วกว่าได้มากกว่านะคะมันจะไป enable อ่ะมันจะไปทำให้เราเนี่ยมีความสามารถในการเรียนรู้สิ่งอื่นๆนะคะได้เร็วกว่าได้ดีกว่าเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เราเนี่ยมี advantage เนาะมีข้อได้เปรียบค่อนข้างสูงเลยนะคะอ่ะต่อไปนะคะเขาบอกว่าอย่างเช่นแบบเรื่องของหนังสืออย่างเงี้ยคือกว่าจะรอหนังสือเล่มนึงที่มันดีมากๆเลยเนี่ยรอให้มันแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยโอ้โหใช้เวลานานเนาะคือความรู้นั้นมันอาจจะ obsolete ไปแล้วก็ได้คือความรู้นั้นมันอาจจะแบบใช้ไม่ได้แล้วไม่ทันการแล้วหรือความ 99% of information เนี่ยตอนนี้นะคะข้อมูลเนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องยอมรับว่ามันกลายเป็นภาษาอังกฤษซะส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเข้าถึงข้อมูลที่แบบปัจจุบันทันด่วนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะการอ่านภาษาอังกฤษได้เนี่ยมันก็มีผลมากๆนะคะอ่ะทีนี้มาเข้าเรื่องของเรานะคะว่าแล้วถ้าจะอ่านให้เข้าใจเราคงไม่ได้อยากอ่านเพื่อมองแต่ว่าไม่เข้าใจใช่ไหมคะ reading comprehension หรือความเข้าใจในการอ่านเนี่ยมันสำหรับคะน้านะมันจะมี2อย่างด้วยกันที่จะช่วยได้ให้มากๆให้เราเนี่ยสามารถที่จะอ่านได้เข้าใจมากขึ้นอ่านได้เร็วขึ้นจำมันได้ดีขึ้น2อย่างหลักๆที่เดี๋ยวเราจะโฟกัสกันไปตลอดคอร์สนี้นะคะคือ exposure expose yourself to English นะคะมันคือการแวดล้อมหรือแบบเอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่เราจะเห็นภาษาอังกฤษบ่อยๆนะคะแล้วก็อันที่สองคือ explore หรือ exploration มันคือการไม่ใช่แค่แบบฉันอยู่ในที่ตรงนี้ที่ฉันเห็นแล้วแต่ฉันก็ไม่ได้ทำอะไรต่อหลังจากนั้นมันคือการค้นหาด้วยค่ะว่าฉันชอบที่จะอ่านแบบไหนฉันชอบที่จะดูบริโภคอะไรแบบไหนเพื่อให้เราอะลงลึกไปต่อได้นะคะมันจะมีทั้งการ expose ให้ตัวเองได้เจอ text ตัวหนังสือภาษาอังกฤษเยอะๆ reading เยอะๆและการ explore ให้หาให้เจอว่าเราอะชอบที่จะอ่านแบบไหนแล้วอะไรที่จะ benefit เราอ่านอะไรจะ benefit เราอ่านอะไรจะเป็นประโยชน์กับเรากับชีวิตกับเป้าหมายของเราโดยตรง <laughs> ปลุกใจมากเนี่ยโอเคนะคะเดี๋ยวเราจะดูกันทั้ง2อย่างนี้ไปตลอดจนจบคอร์สนี้เลยนะคะทีนี้เราสามารถฝึกจากอะไรได้บ้างล่ะนะคะ คะน้าแบ่งมาเป็น 2 กลุ่มเนาะเพราะว่าเราอยากให้เห็นว่าเฮ้ยจริง ๆ มันไม่ใช่แค่การเปิดหนังสือ แล้วต้องอ่านแบบจริงจังขนาดนั้น แต่ว่าจริง ๆ มันสามารถที่จะมี practice แบบนี้อยู่รอบตัวเราได้เลยนะคะอย่างเช่นกลุ่มแรกก่อนเลยมันคือ short and casual reading นะคะคืออะไรที่สำหรับคะน้าคืออะไรที่มันแบบสั้นๆน่ะอ่านแบบเพลินๆ สบายๆ ไม่ได้ซีเรียส คือไม่ได้คาดหวังว่าฉันจะต้องได้ความรู้จริงจัง มันมีความแบบมันอยู่ในชีวิตประจำวันของเราไปนะคะคือถ้าเราหมั่นสังเกตนะคะคือเราจะสามารถเจอ English reading practice ได้แทบจะตลอดเวลาเลยนะคะไม่จำกัดเลยนะคะมันดูเหมือนแบบนิดนิดหน่อยหน่อยแค่นี้เองเหรอ แค่นี้ก็ถือว่าเป็น reading practice แล้วเหรอนะคะแต่พอเรายิ่งเจอได้บ่อยกว่า เราทำได้แบบไม่ต้องรู้สึกว่า ต้องมานั่งอ่านฝึกอ่านอีกแล้ว มันทำได้บ่อยกว่าเนี่ย มันจะทำให้เราไปได้เร็วกว่ามาก ๆ เลยนะคะ เช่น ป้ายต่างๆเนาะป้าย sign ต่างๆนะคะ social media post เราเลื่อนไปเนี่ย มีคำคมมีอะไรเป็นภาษาอังกฤษนะคะ manual นะคะคู่มือเนี่ย คู่มือกันแบบใช้อุปกรณ์ต่างๆนะคะ brochure ใบปลิวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ label นะคะ พวกแบบฉลากของอะนะคะ ads โฆษณา ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ออฟไลน์นะคะ dictionary พจนานุกรมหาคำนี้ แต่ได้คำอธิบายมาเป็นภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยนะคะ movie subtitles ดูหนังไม่ใช่แค่ listening นะคะ เราได้อ่านด้วยเนาะ song lyrics นะคะเนื้อเพลงนะคะ quotes คำคมต่างๆนะคะ review อ่ะไปร้านอาหาร หรือไปโรงแรมหรือไปเที่ยวที่ใหม่ๆนะคะ comment post ใน YouTube เนาะในที่ต่างๆนะคะ หรือมีมภาพตลกๆอ่ะก็ยังสามารถเป็นได้ทุกคนจะเห็นว่า โอ้โหมันมีอีกเยอะมากเลยนะ แต่มันดูเล็กน้อยอะที่บางทีเรามองข้ามมันไปว่าแบบว่ามันจะช่วยขนาดนั้นหรือเปล่า จากประสบการณ์ของตัวคะน้าเองละกัน ไอสิ่งที่ทำให้คะน้าจำได้ดีกว่า แล้วก็ค่อยๆเพิ่มพูนไปอย่างรวดเร็วเนี่ย มันคือการฝึกสังเกตแล้วก็อ่านพวกนี้เนี่ยแหละค่ะนะคะสองแน่นอนอันนี้ก็คืออาจจะหลายคนเตรียมที่จะมาฝึกอ่านอันนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นการอ่านอะไรที่มันยาวมากขึ้น structure มากขึ้น เกิดมาเพื่อให้ทุกคนโฟกัสและอ่านมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็น long readings นะคะ การอ่านยาวๆเนาะก็อาจจะมีความจริงจังขึ้น ซับซ้อนขึ้น เยอะขึ้น แน่นอน ถ้าจัดเวลาได้ แล้วโฟกัสได้ แล้วได้อะไรจากตรงนั้นมากกว่ามันก็ดีนะนะคะ เช่น stories นะคะ พวกนิทาน เรื่องราวต่างๆ เราเริ่มจากตรงนี้ก็ได้นะคะ ไม่ต้องอ่านแบบตุ้มเริ่มจากหนังสือเลยนะคะ หรือใครที่แบบไม่ชอบอ่านยาวๆ ก็อาจจะเป็นบล็อกเป็นอะไรอย่างนี้เนาะ news article บทความข่าวนะคะ หนังสือนิตยสารนะคะ หรืออาจจะเป็นอะไรที่เราต้องใช้ในการทำงานหลายคนต้องใช้อยู่แล้ว เช่นพวก emails report memo ต่างๆนะคะอีเมลรายงานบันทึกการประชุมอะไรเงี้ยนะคะ หรือ Encyclopedia สารานุกรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถที่จะฝึกอ่านได้ ซึ่งในคอร์สนี้ค่ะ อยากชวนให้ทุกคนได้ฝึกจากทั้งสองรูปแบบเลย ไม่ใช่แค่อันใดอันหนึ่งนะคะ แต่ได้ฝึกทั้งอันที่แบบสั้นๆ เพลินๆทำได้ง่ายๆ และอะไรที่แบบเป็น structure เป็นแบบโอ้โห เป็นจริงจัง ก็ได้ฝึกไปด้วยกัน แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่limit ตัวเองว่า ฉันจะต้องฝึกกับเฉพาะ material แบบนี้เท่านั้นนะ เราจะได้เก่งได้ตลอด ไม่จำกัดไม่ต้องแบบ ฉันต้องแบ่งเวลามาวันละ1ชั่วโมงเพื่อนั่งอ่านหนังสืออันนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เราสามารถที่จะอะไรที่เข้าตามาเป็นภาษาอังกฤษอะถือเป็น reading practice ทั้งหมดเลย limitless เลยค่ะ เราไม่มีข้อจำกัดเลยนะคะ ทีนี้มาถึงเรื่องว่าเราจะเลือก reading ยังไงให้เหมาะกับตัวเรา อันเนี้ยคะน้าก็ตอบแทนทุกคนไม่ได้ แต่มี guideline ให้นะคะ และให้ทุกคนลองคิดว่าด้วย guideline ประมาณนี้ ฉันคิดว่าสำหรับฉันคือแบบนี้นะคะ ลองไปดูกัน อย่างแรกก่อนเลยคือเลือกจากความชอบ ตรงไปตรงมาค่ะ ถ้าเราชอบมัน <laughs> นะครับเราจะอยากรู้จักมันมากขึ้น อยากอยู่กับมันมากยิ่งขึ้น อยากทำความเข้าใจมันมากยิ่งขึ้นนะคะ ชอบรูปอันนี้มากเลย อันนี้ไปต้องไปเก็บจากซีรีส์มาเลยนะคะ เป็นแบบเหมือนรูปที่แบบเวลาคนติดซีรีส์อะ <laughs> หรือแบบเวลาคนติดแบบศิลปินดาราหรือเรื่องอะไรบางอย่างอะไรเงี้ย คือมันคือมีความแบบฉันก็จะอยู่กับเธอได้แม้ว่าฉันจะแบบไม่ได้เข้าใจ 100%หรือแบบแม้ว่าฉันจะอดหลับอดนอนอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ ข้อดีของภาษาอังกฤษเนาะ คือมันอยู่ในความบันเทิง <laughs> หลายรูปแบบมาก หรืออยู่ในรูปแบบต่างๆของสื่อหลากหลายมากๆนะคะ มันมีตัวเลือกให้เราเลือกเยอะมากๆ topic ก็เยอะมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่จำเป็นสำหรับคะน้านะ มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นอะไรที่เกี่ยวกับการเรียนภาษาเลยอะ มันแค่เป็นสื่อภาษาอังกฤษนะคะ ยิ่งถ้าเรามากกว่าการเรียนภาษาอังกฤษเนี่ย เราไม่ได้ตั้งใจเพื่อเรียนเรียนแต่เราเอาตัวเองให้ได้เห็นสื่อภาษาอังกฤษบ่อยๆ ให้ได้ค้นหาสื่อภาษาอังกฤษบ่อยๆเงี้ยจะไปได้ไวมาก และยิ่งถ้าเราได้เจออะไรที่เราชอบ เป็นสื่อแบบที่เราชอบ เป็น reading แบบที่เราชอบ เป็นภาพแบบที่เราชอบอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะ เราจะพยายามเข้าใจมันอะไม่แน่ใจว่า คืออันนี้นะยกตัวอย่างเป็นตัวอย่างหนึ่งนะ แต่ทุกคนเอาสามารถเอาไปปรับกับของตัวเองได้เลยนะ ใครที่เคยชอบแบบดาราคนไหนมากๆ หรืออนิเมะอะไรเงี้ยมากๆ หรือแบบติ่งสิ่งนี้มากๆ หรือมีสิ่งที่เราสนใจโดยเฉพาะอะเรื่องนี้ เช่นบางคนชอบแคมปิ้ง บางคนชอบออกกำลังกายอะไรเงี้ยนะคะ คือพอเรามีเรื่องแบบนี้ที่เราสนใจแบบลงลึกเนี่ย ต่อให้มันเป็นอีกภาษาหนึ่งอะเช่นนะชอบดาราคนนี้มากเลยอันเนี้ย K-pop idol คนนี้มากเลย มีบทความมาใหม่แต่มันยังไม่ถูกแปลเป็นภาษาไทยนะ ก็จะพยายามทำความเข้าใจอ่าน หรือเขาพูดสัมภาษณ์มาแล้วมันยังไม่มีออกมาเป็นภาษาไทยนะ ก็จะพยายามฟังเท่าที่ฟังได้อะไรเงี้ยนะหรือมีซับไตเติลภาษาอังกฤษ ฉันก็จะพยายามฟังแบบมีซับไตเติลภาษาอังกฤษ แม้ว่าฉันจะไม่ได้เข้าใจ เพราะเราชอบ topic นั้นเราชอบคนคนนั้นเราชอบเรื่องนั้นมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะช่วงแรกๆเนี่ยไม่ต้องคาดหวังว่าเราเข้าใจหมดก็ได้นะได้คำศัพท์ติดไม้ติดมือมาแต่ชอบนะคะทำได้ซ้ำๆโอ้อยากอ่านอันนี้อีกนะคะชอบสนใจแล้วค่อยๆสะสมแต้มไปเรื่อยๆแบบนี้ก็ได้ซึ่งทิปหนึ่งนะคะก็คือวิธีการหนึ่งคือไม่ต้องรอให้แบบเราเจอสิ่งที่ชอบอะ แต่เข้าไปค้นหาเลยว่ามีอะไรบ้างที่ฉันชอบและเหมาะแก่การอ่านสำหรับฉันนะคะเพราะฉะนั้นลองเลือกดูอ่ะลองแบบนี้แบบนี้ดูนะคะอาจจะลองเลือกจาก keyword หรือ topic ที่เราสนใจก็ได้นะคะเช่นสมมุตินะคะ คะน้าอยากที่จะไปเที่ยวญี่ปุ่นอยากไปโอซาก้านะคะคะน้าก็ search เข้าไปบน Google เลยค่ะ places to visit in Osaka places to visit in Osaka นะคะหรือช่วงนี้สนใจโอ้อยากซื้อกล้องอยากได้กล้องใหม่นะคะ best camera to buy ปีนี้อะไรเงี้ยนะคะหรือ โอ้อยากได้แบบกำลังจะไปเที่ยวเกาหลีก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะไปซื้อสกินแคร์อะไรเงี้ยน่าสนใจนะ Korean skincare product อะไรเงี้ยนะคะให้ทุกคนลองดูเป็นเรื่องที่เราชอบเราสนใจเราชอบเครื่องสำอางเราชอบกล้องเราชอบเทคโนโลยีเราชอบ การท่องเที่ยวต่างๆเหล่านี้ลองไปที่นี่ค่ะทุกคนมีแน่นอนนะคะ search หาเป็นบทความนะคะหรือเว็บอะไรต่างๆบน Google ด้วย keyword หัวข้อที่เราสนใจหรือเราชอบได้เลยลอง pause วิดีโอนี้แล้วลองดูไปพร้อมกันค่ะ2คือการเลือกจากระดับความยากง่ายค่ะ level เนาะคือถ้ามันยากเกินไปเราก็จะรู้สึกว่าอุ้ยฝืนทนจังเลยฉัน อ่านไปก็ไม่เข้าใจเลยต้องมานั่งแปลทุกคำก็จะท้อง่ายนะคะก็จะรู้สึกว่าไม่อยากทำนะคะ2คือถ้าเกิดสมมุติว่า ง่ายไปหมดเลยฉันรู้จักทุกคำหมดแล้วอะไรเงี้ยนะไม่ได้สงสัยไม่ได้อยากทำความเข้าใจไม่ได้ต้องเปิดหาอะไรเลยอันนั้นก็จะไม่มีอะไรให้เราเรียนรู้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น มันอาจจะต้องมีความ challenge ที่กำลังพอดีอาจจะได้เปิดหามีความสงสัยแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่า ไม่เข้าใจอะไรเลยอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติใครที่เป็นเริ่มต้นวันนี้นะกำลังฝึกอ่านแล้วรู้สึกว่าโอ้ถ้าจะให้ไปอ่านเป็นบทความเลยเนี่ยมันน่าจะยากเกินไปนะคะลองเริ่มจากอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ พวก reading passage นะคะ reading passage พิมพ์เข้าไปใน Google ก็ได้นะคะ reading passage for English beginners ก็คือพิมพ์เข้าไปเลยว่าเนี่ยแหละ สำหรับคนเริ่มต้นนะคะประมาณนี้นะคะคือแบบฝึกหัดอ่านสำหรับผู้เริ่มต้นนะคะหรือนิทานสำหรับเด็กๆอ่ะที่มันไม่ได้ใช้คำยากจนเกินไปหรือคอมเมนต์วิดีโอสั้นๆ I love it it's amazing อะไรเงี้ยนะคะหรือโพสต์สั้นๆบนโซเชียลมีเดียแบบนี้ก็ได้นะคะพอเราอ่านแบบเนี้ยเดี๋ยวจะมีแนะนำนะคะไม่ต้องห่วงว่าแบบโอ๊ยเราจะไปหาจากไหนเดี๋ยวมีไว้ให้หมดเลยมีแนะนำให้ทั้งหมดเลยนะคะทั้งหมดนี้นะคะอันเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มแล้วรู้สึกว่าอยากที่จะลองอะไรที่มันไม่ได้ยากจนเกินไป แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราอ่านมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะเรามีพอมีคำศัพท์ในหัวบ้างแล้วเนี่ยก็จะแนะนำว่าให้อ่านอะไรที่เราสนใจนะคะแต่ในรูปแบบอาจจะเป็น blog article ต่างๆนะคะอาจจะเป็นแบบบทความคือถ้าอ่านเป็นหนังสืออาจจะแบบโอ้ยาวไปนะคะอย่างของคะน้าช่วงแรกๆที่ฝึกอ่านเนี่ยโอ้ยอ่านเป็นหนังสือภาษาอังกฤษทั้งเล่มก็ไม่ง่ายเหมือนกัน ก็เลยลองอ่านเป็นแบบอะไรสั้นๆก่อนเป็นบทความอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็หรือถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะเป็นอะไรที่เราเอามาใช้ในการทำงานได้ทันที เช่น เราต้องเขียนอีเมลอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือเราจะต้องมีแบบสรุปการประชุมในแชทหรืออะไรเงี้ยนะคะก็อาจจะลองไปอ่านตัวอย่างอีเมลของคนอื่นนะคะหรือรายงานเกี่ยวกับเรื่องที่เราสนใจหรือต้องใช้งานแบบนี้ก็ได้ แต่เลือกอันที่แบบเราคุ้นชินเราพอไปได้ไม่ยากหรือง่ายจนเกินไปนะคะอย่างที่3นะคะ ก็คือเลือกจากบริบทการใช้งาน เมื่อกี้มีแอบคุยไปให้ฟังแล้วนะคะอาจจะคล้ายๆข้อ 1 ข้อ 2 เหมือนกันแต่ว่าจริงๆ อันเนี้ยมันจะเน้นลงลึกชัดเลยว่า ถ้าเรามีความต้องการมีเป้าหมายฝึกที่ชัดเจน เช่น จะเอาไปเรียนต่อ หรือ อุ้ยมีแฟนต่างชาติอะไรเงี้ยให้เห็นแบบ contrast เนาะสมมุติเอาไปเรียนต่อเนี่ยเราก็อาจจะฝึกที่จะอ่านจากพวกคอร์สออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าบทความที่เกี่ยวกับเรื่องที่เราจะไปเรียนต่อต่างประเทศนะคะหรือถ้าเรามีแฟนต่างชาติไอสิ่งที่เราจะต้องใช้มันคือการฉันจะต้องพิมพ์คุยกับเขาหรือฉันจะต้อง communicate กับเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะคะอาจจะอ่านบทความที่มันเกี่ยวกับความรู้สึกความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือแบบเป็นคำหวานๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือความเพลงอะไรอย่างเงี้ยเนื้อเพลงต่างๆเหล่านี้เพื่อที่ว่าคือมันเป็นสิ่งที่แบบมันอยู่ในหัวอยู่แล้วอะเราพร้อมเอาไปใช้ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเรากำลังแบบอ่านอะไรที่แบบ ไม่รู้อ่านไปทำไมอ่านไปเพื่อให้มันได้จำนวนชั่วโมงอะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเอาไปใช้กับมันยังไงอย่างเงี้ยนะคะมันก็อาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันเกี่ยวกับตัวเราขนาดนั้น มันก็ไม่ personalize ใช่ไหมคะอะลองดูตัวอย่างนะคะอาจจะอยากลองให้ลองเลือก material ที่มันมีความใกล้เคียงกับบริบทนั้นๆเนาะเพราะเวลาเราอ่านเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่ามันเกี่ยวกับเราเป็นประโยชน์สำหรับเรา น่าเอาไปใช้ เราจะตั้งใจแล้วเราก็จะเห็นอะไรมากกว่าเดิมนะคะตัวอย่างเช่นสมมติคะน้าอยากไปเรียนต่างประเทศก็มี how to prepare for studying abroad อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือ ways to say โอ้ยคำบอกรัก ways to say I love you นี่ เอาไว้บอกแฟนนะคะหรือแบบ follow up email อย่างเงี้ยอะนะคะแต่ว่าลองอ่านอะไรที่มันเป็นแบบ บทความของต่างชาติเลยก็ได้อย่างเงี้ยนะคะหรืออะไรดี Schengen Visa อย่างเงี้ย แล้วก็ลองฝึกอ่านเป็นภาษาอังกฤษ มันจะเป็นอะไรที่แบบปกติเราอาจจะหามันเป็นภาษาไทยอะเป็นเรื่องที่อันเนี้ยถ้าเกิดสมมติว่าวิธีการพูดบอกรักเป็นภาษาอังกฤษ เปลี่ยนเลยค่ะ เปลี่ยนคำ search เป็นภาษาอังกฤษไปเลย เพื่อให้เราอ่ะได้อ่านบทความที่เป็นภาษาอังกฤษไปเลยนะคะหรือการสมัครวีซ่าเชงเก้นอย่างเงี้ยเราก็จะพิมพ์เป็นภาษาไทยใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยพิมพ์เข้าไปเลยเชงเก้นวีซ่าเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ลองอ่านเป็นบทความเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เดี๋ยวให้เราลองที่จะ search บทความนะคะบน Google ในเรื่องที่เราต้องการเอาไปใช้งานกันดู ลอง pause วิดีโอนี้กลับไปที่ Google แล้วลอง search กันดูค่ะ ทีนี้เราเข้าใจหลักการในการเลือกแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสำหรับผู้เริ่มต้นเนี่ยมีช่องทางหรือแหล่งความรู้ไหนบ้าง ที่เราสามารถเริ่มไปดูไปฝึกได้นะคะ And that's it for this video. Bye. Upskill การอ่านให้แข็งแรง เก่งไว มั่นใจกว่าเดิม ต่อได้ที่คอร์ส Reading Skills Boosters ทดลองเรียนฟรีได้ทุกคอร์สที่ learn.farangangmor.com เลยนะคะ All the best and happy learning.